บอสคะสวัสดีค่ะ พอดีป้าว่าจะขอปรึกษาอะไรบอสหน่อยได้ไหมคะ
ป้าฟ้ามีเรื่องอะไรป้าฟ้าพูดมาได้เลยครับ
พอดีว่าชุดฟอร์มที่แจกให้วันนี้ป้าคิดว่ามันราคาสูงเกินไปนะคะบอสป้าขอมาคืนได้ไหมคะเดี๋ยวยังไงอ่ะป้าจะไปเดินดูตามตลาดนัดเองค่ะ
ที่ป้าพูดแบบนี้หมายความว่าไงครับ ชุดฟอร์มพนักงานแม่บ้านเนี่ย เขาก็ไม่ได้เก็บเงินจากป้าฟ้าไม่ใช่เหรอครับมันเป็นเงินของบริษัท
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะบอสพอดีวันนี้เงินเดือนป้าออกใช่ไหมคะแล้วป้าโดนหักไป1,000นะคะเขาบอกว่าเป็นค่าชุดฟอร์มแล้วก็ค่าอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะบอส คุณแนนคะ มาอยู่นี่เอง ป้าตามหาทั่วออฟฟิศเลยนะคะ เออป้าจะมาถามคุณแนนว่าคุณแนนคิดเงินผิดหรือเปล่าคะป้ายังไม่เคยมาสายไม่เคยขาดงานแล้วก็ไม่เคยกลับก่อนนะคะคุณแนนแต่ทำไมเงินเดือนป้ามันน้อยขนาดนี้คะคุณแนนคิดถูกหรือเปล่าคะคุณแนน
นี่ป้า เสื้อผ้าป้า ไม้กวาดผ้าถูพื้นที่ทำความสะอาดเนี่ย มันไม่ใช่เงินหรือยังไงคะ
คุณแนนคะแต่ชุดฟอร์มแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆน่ะบริษัทแจกฟรีไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไมคุณแนนมาเก็บเงินกับป้าล่ะคะคุณแนน
ทำไมเหรอคะป้า นี่ ฉันเป็นหัวหน้าป้านะ ที่เนี่ยฉันเป็นคนสั่ง
คุณแนนทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าคะ คุณแนนรู้ตัวไหมว่าคุณแนนกำลังใช้อำนาจในทางที่ผิดนะคะคุณแนน
ไหนๆป้าก็รู้แล้วเนี่ย ฉันขอเตือนเลยนะ ป้าห้ามพูดในสิ่งที่ป้าไม่ควรพูด แล้วก็ห้ามดูในสิ่งที่ไม่ควรดู ถ้าไม่งั้นเนี่ย ฉันจะจัดการป้าเอง
ถ้าคุณแนนพูดแบบนี้ พรุ่งนี้ ป้าจะไปฟ้องบอสนะคะ
ไปเลย อยากจะไปฟ้องเนี่ย ก็ไปเลย ฉันไม่กลัวหรอก
ยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วครับ ป้าฟ้าครับป้าฟ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้เองผมจะทวงความยุติธรรมให้กับป้าเองครับ
ค่ะขอบคุณนะคะบอส
สวัสดีค่ะบอส
ฮัลโหลคุณแนน คุณมาพบผมที่ห้องทำงานด้วย
ค่ะ บอสเรียกฉันมาเหรอคะ
คุณแนนครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณหน่อย เรื่องชุดแม่บ้านเนี่ยมันคืออะไรครับ
อ๋อ ชุดแม่บ้านก็คือบริษัทเพิ่งจ่ายให้ใหม่นะคะ
แต่ชุดพวกเนี้ยทางบริษัทแจกให้กับพนักงานทุกคนไม่ใช่เหรอครับทำไมคุณถึงไปเก็บเงินกับป้าฟ้าล่ะครับ
บอสคะฉันขออธิบายก่อนนะคะ
แล้วเงินเดือนที่พวกเขาได้รับเนี่ย คุณได้จ่ายตามมาตรฐานของเราหรือเปล่า
ฉันก็จ่ายตามมาตรฐานของบริษัททุกอย่างเลยนะคะ
ไม่จริงนะคะบอส ป้าไม่เคยมาทำงานสายแล้วป้าก็ไม่เคยขาดงานนะคะแต่ว่าป้าก็ยังโดนหักเงินนะคะส่วนเรื่องชุดก็เห็นทางบริษัทแจ้งมาว่าแจกฟรีไม่ใช่เหรอคะแต่ทำไมเขายังหักเงินเดือนป้าอยู่ค่ะ
นี่คุณแนน คุณยังมาพูดแก้ตัวอีกเหรอ คุณรู้ไหมว่าการกระทำของคุณเนี่ยจะสร้างภาพลักษณ์แย่ๆให้กับบริษัทของเรามากแค่ไหน ในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการเนี่ยคุณไม่รู้กฎระเบียบของบริษัทเราเลยหรือไง การที่คุณไปหักเงินพนักงานโดยพลการแบบนั้นเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันจะมีผลตามมายังไงผมให้เวลาคุณ3 วันภายใน3 วันนี้คุณต้องคืนเงินให้กับพนักงานทุกคนทุกบาททุกสตางค์ คุณได้ยินที่ผมพูดไหม
เออค่ะฉันจะจัดการให้เรียบร้อยนะคะ
ผมเห็นแก่คุณนะครับที่คุณทำงานกับบริษัทของเรามายาวนาน ผมจะไม่เอาเรื่องคุณ หลังจากที่คุณคืนเงินกับพนักงานทุกคนแล้วผมขอให้คุณกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับลางานสัก1 สัปดาห์ คุณจะกลับมาทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ครับถ้าคุณคิดได้
บอสคะทำไมจะต้องให้ฉันหยุดงานด้วยล่ะคะ
มันเป็นเพราะคุณไม่มีจรรยาบรรณไงเลยครับ ออกไปได้เลยครับ ป้าฟ้าครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมบริหารจัดการไม่ดีเลยทำให้ป้าฟ้าเดือดร้อนขนาดนี้
ไม่เป็นไรค่ะบอส ยังไงป้าต้องขอบคุณบอสมากเลยนะคะ
ป้าฟ้าครับป้าฟ้าไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ ต่อไปเนี้ยผมสัญญาครับว่าจะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกและตำแหน่งหัวหน้าบ้านแม่บ้านที่ยังว่างอยู่เนี่ยผมขอให้ป้าเป็นคนดูแลตำแหน่งนี้นะครับ
จริงเหรอคะบอส แล้วแบบนี้ป้าจะไหวเหรอคะ
ป้าทำได้อยู่แล้วครับผมเชื่อใจในตัวป้าครับ สู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะบอสป้าสัญญานะคะว่าป้าจะทำเต็มที่เลยจะไม่ทำให้บอสผิดหวังเลยนะคะ
ครับ
บอสคะขออนุญาตนะคะ
เชิญนั่งก่อนสิครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เป็นรายงานสรุปค่าใช้จ่ายฝ่ายแม่บ้านประจำเดือนนี้นะคะบอส
ป้าฟ้าเป็นไงบ้างครับ ทำงานในตำแหน่งหัวหน้าแม่บ้านสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะบอส แล้วป้าก็สังเกตเห็นนะคะว่าทุกคนทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญเดือนนี้เราประหยัดงบไปตั้ง20,000เลยนะคะบอส
เยี่ยมมากเลยครับ ผมเชื่อใจไม่ผิดคนจริงๆครับ
ขอโทษนะคะ ฉันขอเข้าไปได้ไหมคะ
เชิญครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันอยากจะมาขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ฉันทำลงไปนะคะ โดยเฉพาะป้าที่ฉันใช้อำนาจเห็นแก่ตัวแล้วก็ทำให้หลายคนต้องเดือดร้อนนะคะ หลังจากที่ฉันไปคิดทบทวนมาแล้วเนี่ย ฉันรู้ค่ะว่าสิ่งที่ฉันทำไปเนี่ยมันผิดมาก ฉันก็เลยอยากจะมาขอเริ่มต้นใหม่ ถ้าทุกคนยังให้โอกาส
ผมดีใจนะครับ ที่คุณกลับมาพร้อมกับความคิดใหม่แบบนี้
ป้าเองไม่เคยโกรธคุณแนนเลยนะคะ คนเราอะผิดพลาดกันได้ค่ะคุณแนน ที่สำคัญเราต้องรู้จักเรียนรู้แล้วก็ไม่กลับไปทำผิดซ้ำนะคะ
ขอบคุณนะคะ ฉันสัญญาค่ะว่าฉันจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ตอนนี้ เรากำลังมีโปรเจกต์ใหม่อยู่พอดีเลยครับ ผมคงต้องขอแรงคุณแนนช่วยป้าฟ้าหน่อยนะครับ
ใช่เลยค่ะคุณแนน ตอนนี้ป้ากำลังหาคนช่วยมาคิดระบบใหม่ๆเยอะเลยนะคะ
ยินดีเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับโอกาสครั้งที่สอง
ผลงานเดือนนี้ดีมากเลยนะครับทั้งสองคน แบบเนี้ย บริษัทของเราคงก้าวหน้าขึ้นเยอะเลย
เพราะเราทำงานเป็นทีมที่เข้าใจกันค่ะบอส
แล้วเราก็มีผู้นำที่ยุติธรรมชอบให้โอกาสคนได้แก้ไขตัวด้วยค่ะ
ผู้นำที่ดีต้องมีความยุติธรรม แล้วก็ให้โอกาสคนได้แก้ตัว